สวัสดีครับพบกับเราอีกครั้งครับกับวิจารณ์แหลกครับคลิปนี้ครับก็เป็นคลิปเล่าเรื่องฉู่เฉียว จอมใจจารชนในซีซั่นที่2ครับในตอนนี้เว่ยซูเย่ได้เงยหน้ามองดูดวงอาทิตย์แล้วจากนั้นกองศึกก็ได้ดังขึ้นพร้อมกับทหารนับพันนับหมื่นก็ได้กรูเข้ามาส่วนว่าร่างกายของเว่ยซูเย่ก็เปียกชุ่มไปด้วยคราบเลือดและผมเผ้าของเว่ยซูเย่ก็ยุ่งเหยิงไปหมดแม้แต่ดาบที่ใช้ทำศึกก็บิ่นแตกและลมหายใจของเว่ยซูเย่ก็รวยรินเต็มที่ข้าศึกได้ลุกลานส่วนพื้นที่ซีหนันก็ถูกยึดครองศัตรูตัวฉกาจของต้าเซียก็ได้บุกเข้ามาแล้วแต่ทว่านอกจากทหารรักษาการอันน้อยนิดของพื้นที่ซีหนานแล้วผู้คนทั้งต้าเซียกลับมีเพียงแค่เว่ยซูเย่ที่นำทัพลงใต้ต้านศัตรูคนเดียวตลอดทางที่ผ่านมาเว่ยซูเย่ก็เห็นบรรดาตระกูลใหญ่ได้พากองกำลังส่วนตัวเพื่อหนีตายขึ้นเหนือและเมื่อทอดตามองไปก็ได้เห็นผู้คนพากันหลั่งไหลและก็มุ่งไปทางเหนือแล้วแต่ละคนก็เสื้อผ้าหรูหราแล้วก็พกพาทรัพย์สินเงินทองและกองทหารส่วนตัวจำนวนมากกระทั่งขุนนางท้องถิ่นก็ยังหลบหนีเข้านครเจิ้นหวงโดยที่มีสีหน้าแตกตื่นและไม่เหลือเขาผู้ดีมีตระกูลเลยแม้แต่น้อยเว่ยซูเย่ก็เคยคิดรวบรวมกองกำลังส่วนตัวของพวกตระกูลใหญ่เพื่อให้มาร่วมมือกันและเว่ยซูเย่ก็ถึงกับเคยสั่งผู้ใต้บังคับบัญชาเพื่อให้ปิดถนนแล้วก็ชักดาบประจันหน้ากับขุนนางและผู้ดีที่หลบหนีแต่ทว่าคนเหล่านี้ก็ยังยินดีปะทะกับเว่ยซูเย่แล้วก็ไม่ยินยอมเพื่อหันหน้าไปสู้กับทหารเยียนเปยและบางคนก็ได้ด่าอย่างรุนแรงแล้วก็บอกว่าทหารประจำพื้นที่ซีหนานแทบไม่เหลือแล้ว แล้วทหารเหล่านั้นก็ล้วนถูกเหล่าองค์ชายโยกย้ายไปทำศึกภายในสมาชิกของตระกูลเจ้าก็ยังไม่ต้องการแผ่นดินและอาศัยอะไรให้พวกผู้ดีมีตระกูลไปต่อสู้เมื่อเว่ยซูเย่ได้เผชิญหน้ากับผู้คนเหล่านี้เว่ยซูเย่ก็ถึงกับเป็นใบ้และก็พูดไม่ออกแค่2วันบนสะพานข้ามน้ำก็ชุมนุมไปด้วยผู้คนที่ต้องการอพยพมากกว่า20หมื่นในจำนวนนั้นก็มีทั้งคหบดีตระกูลใหญ่ทหารและประชาชนในตอนนี้พื้นที่ซีหนานก็ได้ถูกข้าศึกยึดครองและคนเหล่านั้นก็ได้หนีตายมาถึงที่นี่ด้วยสภาพที่ทุลักทุเลแล้วก็คล้ายกับฝูงหมาป่าที่หิวโซฝูงหนึ่งและจากนั้นก็จ้องมองทหารที่ขวางทางอย่างเอาเป็นเอาตายลวดหนามได้ถูกรื้อถอนส่วนทหาร20,000ก็ไม่อาจหยุดยั้งความบ้าคลั่งได้นายทหารที่ยืนอยู่หน้าสุดก็ได้ตะโกนจนแสบคอแต่ว่าก็ไม่มีใครใส่ใจเว่ยซูเย่ที่นั่งอยู่บนหลังม้าก็มองดูผู้คนที่มีสีหน้าเหมือนท่อนไม้เหล่านั้นได้วิ่งผ่านข้างกายตัวเขาไปจนหมดและเมื่อเว่ยซูเย่ได้เข้าสู่พื้นที่ซีหนานสถานการณ์ก็ยิ่งชุลมุนขณะที่เว่ยซูเย่ได้ผ่านอำเภอเล็กๆอำเภอหนึ่งทั่วทั้งอำเภอก็ปราศจากผู้คนแล้วก็คล้ายกับเมืองร้างเมืองหนึ่งแต่ทว่าเมื่อเดินถึงจัตุรัสเล็กๆที่อยู่กลางเมืองเว่ยซูเย่ก็ถึงกับอึ้งขึ้นมาทันทีเพราะว่าในตอนนี้ซากศพนั้นได้กองอยู่เกลื่อนพื้นบางก็ถูกแขวนบนต้นไม้ ส่วนกองกระดูกก็สูงเท่าคนสองคนต่อกันและบ้างก็ไม่เกรียมเป็นเถ้าถ่าน แล้วก็ยังมีซากศพหญิงสาวที่เปลือยกายเป็นจำนวนมากเมื่อดูไปแล้วก็รู้ว่าคนเหล่านั้นได้ตายด้วยวิธีการที่ทารุณและก็โหดร้ายในตอนนี้ทหารทุกคนล้วนเงียบกริบทหารเหล่านี้ล้วนเป็นทหารที่ผ่านศึกมาอย่างโชกโชนแล้วก็ผ่านการเข่นฆ่ามานับไม่ถ้วนในยามนี้ทหารบางคนก็ร้องไห้แล้วก็หลั่งน้ำตาขึ้นมาในฐานะที่เป็นทหารไม่อาจปกป้องมาตุภูมิไม่อาจพิทักษ์ประชาชนพวกเขาจึงรู้สึกว่าไม่มีคุณค่าในการคงอยู่ในตอนนี้บ้านเมืองก็ถูกทำลายบ้านเมืองพังพินาศไร่นาวอดวายความรุ่งเรืองกลายเป็นรกร้างและเมืองที่เคยเฟื่องฟูก็คงเหลือแต่กลิ่นอายแห่งความตายส่วนชีวิตที่เคยคึกคักก็เปลี่ยนเป็นเนื้อหนังที่ไร้ความรู้สึกและนี่คือภัยพิบัติที่น่าสะพรึงกลัวและก็เป็นฝันร้ายที่หมดปัญญาฟื้นตื่นและในตอนนี้เว่ยซูเย่ก็นึกไม่ออกว่าเหตุใดทหารเยียนเปยจึงได้โหดเหี้ยมปานนี้และจากนั้นเว่ยซูเย่ก็รู้สึกโกรธแค้นขึ้นมาและเขาก็ได้กุมดาบไว้แน่นแต่ทว่าการต่อสู้หลายต่อหลายครั้งทีการและกลยุทธ์ที่ไร้ระเบียบของทหารเหล่านั้นกลับทำให้เว่ยซูเย่นั้นกระจ่างขึ้นมาหลายส่วนที่แท้คนที่บุกเข้าตาเซียเป็นกลุ่มแรกไม่ใช่ทหารเยียนเปยเยียนซินได้โจมตีด่านไปจือถล่มค่ายทหารหลายจุดตลอดแนวและก็ถอนทัพออกจากตาเซียหลังจากยึดครองหน้าด่านแล้วเยียนซินก็ไม่ได้ส่งทหารเข้ามาในตาเซียแต่ว่าเขาได้ล่อนหนังสือที่เชื้อเชิญโจรป่าทั้งในเยียนเปยและพื้นที่ทะเลทรายให้มาเสพสุขในตาเซียโจรป่ากลุ่มแล้วกลุ่มเล่าก็ได้บุกเข้ามาในตาเซียและแต่ละคนก็เหี้ยมโหดอำมหิตพวกมันไม่ได้สนใจในแผ่นดินแต่ว่าพวกมันแค่ชมชอบในการฆ่าฟันและก็ปล้นสะดมและทุกจุดที่ผ่านมาก็ล้วนทิ้งความน่ากลัวและก็สยดสยองเอาไว้สิ่งที่ทหารนั้นทำไม่ได้แต่ว่าพวกโจรป่ากลับทำได้โดยไม่ลังเลและในไม่ช้าความเหี้ยมโหดของโจรป่าก็ได้แพร่สะพัดไปทั่วดังนั้นทหารจึงได้เลิกล้มการต่อต้านส่วนขุนนางและตระกูลใหญ่ก็ได้ละทิ้งบ้านเมืองบรรดาชาวบ้านชาวเมืองก็เริ่มหนีตายด้วยเหตุผลเหล่านี้และในเวลาไม่กี่วันพื้นที่ซีหนานก็ได้ตกอยู่ในมือของข้าศึกโดยที่กองทัพหลังของเยียนเปยไม่ได้โจมตีเลยแม้แต่ครั้งเดียวแล้วในตอนนี้เว่ยซูเย่ก็ได้ด่าออกมาว่านี่เป็นคนบ้าชัดๆเว่ยซูเย่นั้นเกลียดชังผู้ลุกลานเกลียดชังเยียนเปยเกลียดชังเยียนศิลและก็เกลียดชังพวกโจรป่าแต่ว่าในตอนนี้เว่ยซูเย่ยิ่งเกลียดชังราชวงศ์เกลียดชังผู้ดีมีตระกูลเกลียดชังผู้ทหารที่หนีเอาตัวรอดเกลียดชังเจ้าหยางที่โยกย้ายกองทัพซีหนานเพื่อไปทำศึกภายในเกลียดชังวงตระกูลและก็เกลียดชังตัวเองและจดหมายของญาติผู้ใหญ่ก็ได้ถูกเว่ยซูเย่ฉีกทิ้งไปฉบับหนึ่งและเนื้อหาในจดหมายก็ตำหนิดุด่าเว่ยซูเย่และก็หาว่าเว่ยซูเย่นั้นเป็นคนเสียสติถึงกับได้นำทหารประจำตระกูลเข้าสู่พื้นที่ซีหนานและก็หาว่าเว่ยซูเย่นั้นเป็นคนบาปของตระกูลเป็นคนทรยศของตระกูลเว่ยแต่ถ้าว่าในครั้งนี้ไม่ว่าการติเตียนนั้นจะรุนแรงปานใดก็ล้วนไม่อาจทำให้เว่ยซูเย่นั้นหันหลังได้อีกแล้วข้าศึกนั้นกำลังบุกโจมตีแล้วตาเซียก็กำลังสั่นสะท้านบ้านเมืองก็เกิดศึกภายในส่วนตระกูลใหญ่ก็กำลังหลบหนีและสุดท้ายประชาราษฎร์ก็กำลังหวนให้ เว่ยซูเย่นั่นคือนักรบของอาณาจักรและเขาก็ถอยไม่ได้แล้วหลังจากที่เว่ยซูเย่ได้ปะทะกับทหารเยียนเปยอย่างเป็นทางการที่เมืองหยางคังแล้วกองทัพที่โดดเดี่ยวของเขาก็กลายเป็นที่สนใจของเยียนเปยและจากนั้นเยียนเปยก็ส่งทัพใหญ่70,000เพื่อมาล้อมเว่ยซูเย่ไว้อย่างหนาแน่นหลังจากการต่อสู้1วัน1คืนในที่สุดกองทัพของเว่ยซูเย่ก็หมดแรงแล้วธนูหมดซองยาหมดคลังเสบียงก็เหลือน้อยนิดดาบทวนก็แตกหักส่วนนักรบก็ไม่ได้หยุดพักหลายๆครั้งก็ถึงกับงีบหลับขณะที่รบอยู่แล้วจากนั้นก็สะดุ้งตื่นเพราะความเจ็บปวดเมื่อแสงตะวันได้สาดส่องมาอีกครั้งเว่ยซูเย่ก็ได้หลีตามองดูดวงตะวันแล้วเขาก็บอกกับตัวเองว่านี่อาจเป็นครั้งสุดท้ายที่จะได้เห็นพระอาทิตย์ขึ้นและจากนั้นรองแม่ทัพก็ได้เดินขึ้นหน้ามาแล้วก็ตะโกนขึ้นว่าท่านแม่ทัพต้านไม่อยู่แล้วข้าศึกได้เสริมกำลังเข้ามาอีก3กองรีบถอนทัพเถอะขอรับเมื่อรองแม่ทัพได้กล่าวจบเว่ยซูเย่ก็ไม่ได้ตอบคำเขาเพียงมองดูรองแม่ทัพที่มีอายุมากกว่าตัวเองรองแม่ทัพคนนี้นั้นแตกฉานกลศึกมากกว่าเขาดุดันเด็ดขาดมากกว่าเขาและเป็นที่รักใคร่ของผู้คนมากกว่าเขาแต่พอรองแม่ทัพนั้นมีชาติกำเนิดต่ำต้อยไม่ว่าสร้างผลงานสักเพียงใดก็ยังไม่อาจเลื่อนตำแหน่งได้หากว่ามิใช่อยู่ในสังกัดของเขาเก่งว่าชาตินี้ก็คงเป็นได้แค่หัวหน้ากลุ่มย่อยคนหนึ่งเท่านั้นแต่ว่าเว่ยซูเย่แค่ส่งเสริมรองแม่ทัพน้อยนิดเท่านั้นแต่ว่ารองแม่ทัพก็กลับภักดียังไม่เสื่อมคลายและทุกครั้งในสนามรบรองแม่ทัพก็ได้ขวางอยู่เบื้องหน้าแล้วก็ต้านหอกดาบแทนเขาเสมอแต่ว่ารองแม่ทัพก็ไม่เคยรู้เลยว่าหลายครั้งที่ผ่านมาตัวของเว่ยซูเย่ก็ดูแคลนชาติตระกูลที่ต่ำต้อยของเขาแล้วก็เสวยสุขบนผลงานของพวกเขาอย่างหน้าตาเฉยและเมื่อเป็นเช่นนี้แล้วตัวของเว่ยซูเย่กับพวกตระกูลใหญ่ที่หลบลี้หนีตายนั้นจะมีอันใดแตกต่างกันเล่าคนเหล่านั้นหลบหนีเพื่อเอาตัวรอดแต่ว่าตัวเว่ยซูเย่ก็กลับเสียสละชีวิตกับคนอื่นเพื่อชื่อเสียงของตัวเองขณะที่เว่ยซูเย่ได้ครุ่นคิดอยู่นั้นชั่ววูบความรู้สึกสับสนก็ได้ปะทุขึ้นมาและเว่ยซูเย่ก็รู้ดีว่าวันนี้นั้นคือศึกนัดสุดท้ายจะไม่มีกองหนุนไม่มีโอกาสพลิกผันเจ้าหยางก็ยังต่อสู้กับอีเหวินเย่และไม่มีทางมาช่วยเขาแน่และเขาก็รู้ดีว่ากองทัพของเขาได้ถูกกำหนดให้โดดเดี่ยวแล้วและสุดท้ายก็ต้องหลับลงชั่วนิรันดร์ท่ามกลางเพลิงสงครามในครั้งนี้และในตอนนี้เว่ยซูเย่ก็ได้ชักดาบออกมาพร้อมกันนั้นก็ได้ควบม้าไปยังเบื้องหน้าของไพร่พลแล้วก็กล่าวขึ้นว่านักรบทั้งหลายวันนี้จะเป็นศึกชี้ชะตาของพวกเราเมื่อเว่ยซูเย่ได้กล่าวขึ้นเช่นนี้บรรดานักรบนับหมื่นก็ได้เงยหน้ามองดูเว่ยซูเย่ส่วนเว่ยซูเย่ก็ได้กล่าวต่อไปอีกว่านักรบทั้งหลายข้าศึกลุกลานบ้านเมืองวิกฤตทุกคนก็ล้วนถอยหนีมีเพียงพวกท่านที่ต่อสู้อย่างห้าวหาญเวลา10วันพวกท่านก็ผ่านศึกมานับไม่ถ้วนพวกท่านไม่เสียแรงที่เป็นทหารไม่ต้องละอายต่อเครื่องแบบบนล่างอนุชนรุ่นหลังของตาเซียจะต้องภูมิใจ ในการกระทำของพวกท่านในวันนี้พวกเราอาจจะหลับนิรันดร์พวกเราอาจพ่ายแพ้พวกเราจะใช้ดาบในมือเพื่อบอกผู้ลุกลานว่าตาเซียจะไม่ยอมสิโรราบและโลหิตที่ลอยระอุในกายก็ไม่มีวันแข็งตัวคนที่เหยียบย่ำศักดิ์ศรีของพวกเราทุกคนล้วนต้องจ่ายค่าตอบแทนอย่างแสนสาหัสเมื่อเว่ยซูเย่ได้กล่าวจบเหล่าทหารก็ได้ตะโกนโดยพร้อมเพรียงว่าราชอาณาจักรจงเจริญตาเซียจงเจริญทหารทุกคนได้เปล่งเสียงอย่างฮึกเหิมแล้วก็พร้อมใจกันชูดาบขึ้นมาส่วนเว่ยซูเย่ก็ได้ควบม้าออกจากค่ายแล้วก็โห่ร้องประจันหน้ากับข้าศึกส่วนที่ด้านหลังของเขาก็เต็มไปด้วยทหารนับหมื่นที่บุกกระหน่ำออกไปอย่างฮึกเหิมเมื่อสายลมได้โชยพัดมาสายตาของเว่ยซูเย่ก็เจ็บแปลบขึ้นมาทันทีเว่ยซูเย่นั้นมองไม่เห็นทุกสิ่งรอบกายและเขาก็ทำได้เพียงตวัดดาบไปมาและระหว่างนี้เว่ยซูเย่ได้นึกถึงเรื่องราวในอดีตที่ผ่านมาพร้อมทั้งผุดรอยยิ้มขึ้นที่มุมปากแล้วก็กวัดแกว่งดาบเพื่อนำทัพบุกไปข้างหน้าและจากนั้นก็มีเสียงดังขึ้นว่าทางเหนือมีทหารม้าจำนวนมากความเร็วสูงสุดกำลังมุ่งมาทางนี้มิตรหรือศัตรูก็ยากจะแยกแยะจำนวนคนและม้าก็มีราว10 หมื่นเศษและเสียงที่ดังขึ้นมานี้ก็ไม่ทราบว่าเป็นใครที่ได้ตะโกนออกมาส่วนผู้มาก็สวมเสื้อคลุมสีน้ำเงินเข้มแล้วก็ควบม้าเข้ามาอย่างฮึกเหิมแต่พร้อมกันนั้นก็มีเสียงอุทานดังขึ้นว่าดูธงรบนั่นเป็นทหารตรงหูเป็นทหารตรงหูเป็นทหารตรงหูเป็นกองทัพองค์ชายเจ็ดแล้วก็เป็นฝ่ายเดียวกับเราองค์ชายเจ็ดจงเจริญตาเซียจงเจริญในตอนนี้เจ้าเชิดได้มาแล้วส่วนเว่ยซูเย่ก็นั่งตะลึงบนหลังม้าและเว่ยซูเย่ก็คิดไม่ถึงว่าเจ้าเชิดที่กำลังทำศึกอยู่ในนครเจิ้นหวงนั้นจะปรากฏตัวที่นี่หลังจากที่เว่ยซูเย่ได้ทอดทิ้งไมตรีของสหายเพื่อปฏิบัติตามคำสั่งของตระกูลแล้วก็สนับสนุนเจ้าหยางเพื่อให้ขึ้นครองบัลลังก์ในห้วงเวลาที่คับขันเช่นนี้องค์ตระกูลไม่เคยเหลียวแลเจ้าหยางไม่ใยดีราชอาณาจักรก็ผลักไสแต่ว่าเจ้าเชอคนที่ถูกเขาทอดทิ้งในตอนนั้นกลับได้เดินทางไกลเพื่อมาช่วยเหลือเขาในครั้งนี้เว่ยซูเย่เมื่อเห็นเจ้าเชอตัวเขาก็ได้กัดฟันแน่นแล้วก็ชูดาบฟาดฟันศัตรูพร้อมทั้งกล่าวขึ้นว่าพิฆาตไพลีและในตอนนี้เสียงบุกจู่โจมก็ได้ดังขึ้นอีกครั้งพร้อมกับเลือดที่เดือดพล่านขึ้นมาและที่เหนือสนามรบที่ดวงอาทิตย์ได้สาดส่องมาเจ้าเชอในชุดจอมทัพได้ยืนอยู่เหนือทำนบกั้นน้ำแล้วก็กวาดสายตามองลงมาอย่างอเนจอนาถส่วนเว่ยซูเย่ก็ยืนอยู่ด้านหลังที่ไม่ไกลออกไปเว่ยซูเย่ได้มองดูเงาร่างของเจ้าเชอด้วยความเลื่อนลอยแล้วก็คล้ายกับสู่อดีตเมื่อหลายปีก่อนราชโอรสผู้พ่ายศึกได้กลับสู่อาณาจักรอย่างทุลักทุเลแล้วก็คุกเข่ารับโทษบนจัตุรัสจื้อเวยส่วนเว่ยซูเย่ก็ได้ยืนมองอยู่ไกลๆแล้วเหตุการณ์ก็เหมือนกับในตอนนี้ที่ได้มองดูแผ่นหลังของเจ้าเชอหลังจากเวลาได้ล่วงเลยมาหลายปีก้าวผ่านความเป็นความตายก้าวผ่านความรุ่งเรืองตกต่ำก้าวผ่านอุปสรรคที่กีดขวางก้าวผ่านความจริงใจหลอกลวงสายตาและจิตใจของทุกผู้ทุกนามล้วนโชกโชนแล้วก็สุกงอมเจ้าหยางได้เปลี่ยนเป็นมักใหญ่ไฟสูงเจ้าทรงได้เปลี่ยนเป็นหมดอาลัยตายอยากมีเพียงเจ้าเชอตั้งแต่ต้นจนบัดนี้ก็ยังคงมีท่าทางที่เด็ดขาดแล้วก็เข้มแข็งและเจ้าเชอก็ไม่เคยเปลี่ยนแปลงไม่เคยอ่อนแอ กระทั่งไม่เคยเลรวนแม้แต่น้อยคนผู้นี้นั้นเป็นนักรบแต่กำเนิดเป็นผู้พิทักษ์โดยกำเนิดและในตอนนี้เว่ยซูเย่ก็ได้เอ่ยกับเจ้าเชอขึ้นว่าขอบคุณที่มาช่วยเจ้าเชอพอฟังก็ไม่ได้หันกลับมาและก็คล้ายทราบว่าอีกฝ่ายได้ยืนอยู่ด้านหลังนานแล้วจึงได้เอ่ยขึ้นว่าข้าเพียงไม่ต้องการผิดต่อตระกูลข้าใช่แล้วเจ้าเชอนั้นเป็นอนุชนรุ่นหลังของจักรพรรดิเผยหลัวและเขาแค่ต้องการปกป้องแผ่นดินและประสบนิกรของเขาโดยไม่เกี่ยวกับจุดยืนและก็ไม่ต้องการสร้างบุญคุณในตอนนี้เจ้าเชอได้หันหน้ากลับมาแล้วก็มองดูเว่ยซูเย่ด้วยแววตาที่แพรวพราวจากนั้นก็ได้หัวเราะอย่างเชื่อมั่นพร้อมทั้งชูกำปั้นขึ้นมาข้างหนึ่งแล้วก็เอ่ยด้วยน้ำเสียงที่ทรงพลังว่าตาเซียไม่มีวันล่มสลายส่วนเว่ยซูเย่ที่นิ่งมองเจ้าเชออยู่นานก็ค่อยๆเผยรอยยิ้มออกมาแล้วจากนั้นก็ได้กล่าวขึ้นว่าตาเซียไม่มีวันล่มสลายเมื่อเว่ยซูเย่ได้กล่าวจบเขาก็ได้โบกกำปั้นแล้วก็ทุบไปที่หมัดของเจ้าเชออย่างแรงเพื่อเป็นการให้สัญญาฉันลูกผู้ชายสำหรับคลิปนี้ครับถ้าชอบครับก็เป็นกำลังใจให้กับเราง่ายๆครับโดยการดูแบบไม่กดข้ามโฆษณาครับส่วนใครครับที่อยากสนับสนุนเราโดยตรงครับก็สามารถร่วมโดเนทกับเราทาง description ด้านล่างได้ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ